แล้วก็บอนดังไฟกันม่นี่แหละต้องได้ตาใหนมันแห้งกว่านี้อีกเพื่อนของสุนเผาโมงเห็นบ่แขวของมันนี่ยกั่ กับสบายดีเบริร์สุขสุขคนทุกใจทุกมุมถิ่นหักทุกทา่าวันนี้ขอกะซีมาลกส่วนมันของบอเปลือกคือเกา่าเพราะว่ามือวานี้นี่เหาลกยังประทันแล้วแต่เฮามามือนี้เนี่ยเขาจะบอด้ตัดต้นของมันไม่แต่เห่าลกอย่างเดียวแล้วก็เก็บอันหัวมันคนมาไหวบอนจักพานถีพันตังไหวหรือว่าบอนถีเพิ่นจะพานแต่มือนี้นี่เพิ่นยังประทันพาน เพราะว่ามั่นทีเพิ่นพานแล้วแล้วก็เพิ่นตากยังบ่ทันแห้งพันดได้ต้องในทาเมื่อมั่นทีเพิ่นตากแห้งแล้วจึงคอยพานแล้วโอเคมาแต่ทุกคนตามเบิง่งกับพวกเฮ้าไดเยาวๆเลยถึงเที่ยงของบอ่อเปือกก็มีหม้อแล้วก็มีถ้วยพ้อเพราะว่าเพิ่นกับเหตดอารารการกินเสื่องเพิ่นเห็ดเวียกอยู่นี่แล้วก็บอลดังไฟกับแม่นี่แหละนี่บอลเพิ่นดังไฟ เทียงของบ่เปลือกเนี่ยบ่ได้เอากับพากมาปูนั่งในดินเลยเนาะเม่นใจเพิ่นเอาหน้าคามามุกอันนี้กระสอบมันคือกันกระสอบมันที่มันแห้งแล้ว เอาย่างมะบึงมันที่เบาเปลือกตากเขาต้องการมันแห้งสำได้จินสามารถเก็บกูได้เก็บหยัดใส่กระสอบนี่โอ้มันโบทันแห้งพันได้ถ้าว่าเราเก็บมายัดใส่กระสอบนี่ยานว่ามันเน่าะต้องได้ตากให้มันแห้งกว่านี้อีก อันนั้นแมนมันที่เฮาค้เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ก็ลายเติบแล้วได้เฮาได้คนมาไหวบอนจกักพานเมื่อวานนี้ถ้าว่าเฮามากมืดๆก็น,น่าจะแล้วอยู่แต่ว่าเฮามากแต่คาบเสากเ็เลยบ่แล้วเนาะไม่แต่เฮาจะลกอีก ยังน้อยนึงพูดีแล้วมือนี่แหละเทียงส่วนของบเปือกจะค่ยค,คือเพื่อนของซุนเผาโมงเนาะเพราะว่าซุนเผาโมงเนี่เขามักตัง้งเพื่อนติดกับดินเลย เจ้าเหรมาจ่าจีนกุนน่ายเชีตัวยาเจ้าก็คือกุยเจ้าเร็วคือดอกไปลี้ง Thank ตอนนี้เฮาลก,กใกล้่สิแล้วส่วนผู้หญิงนี่เก็บอันมันที่เฮาลกแล้วก็แบกไปไว้บอนอันบอเปลือกไว้จักผ่านเอามาแต่ลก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 ,ลกให้มันๆๆๆๆๆ ល្ົາវីនាបានប្រូវីនារងាស់ទារប់ការប់រូ ตอนนี้พราเข้าลบมันกับซำเร็จเรียบร้อยส่วนมันที่เลื่อนเราก็จะบริได้คน้นปล่อยไว้ให้บ่อเปลือกสานต่ออีกเขากัสซีผักพรอนเลยแล้วกัสซีมาเบิง้งมันที่ผู้หญิงเขาวควนว้นไว้ว่าได้หลายส้ำได้แล้วมันที่ผู้หญิงคน้นกัได้หลายเติบแล้วมันจะได้แหละต้นหนึง่ง บางทีกค่ซองสามมือพหละบาเปือกจังสิสด้ผ่านมันอันนี้ จะผพานจะเป็นแบบนี้สงสัยอันนี้แลหละผู้ที่เขาเอามันยัดใส่เห็นบ่นแขกของมันนี่แขกทีมันตัดมันเมือนี้น้องแยกกับโบไดม่า,มาแล้วกับลูกซ้ายของบอเปือกกับโบไดม่า มาเพิ่มอีกสองคนฮะน้นองซาวกับน้องชายลูกของปลาอดัตและขึ้นมาตอนนี้หากับสีเกียมเมื่อบานเลยเพราะว,ว่ามันต้นหากัได้ลูกสำเร็จเรียบร้อยความจริงเขาว่าเอาลูกเมือวานนี้กับสำเร็จแต่ว่าเมือวานนี้เขาบุได้ขึ้นมาก็เลยมาอีกเป็นมือที่2อ สองวันเป่าเปลือกผ่านคนเดียวนี่น่าจะใส่เวลาโดนถ้าว่าหลายลายคนมาผ่านน่าจะบโดอนแนล้น้องสองคนเขาก็ได้เก็บแคมเก็บแคมแล้วก็มาช่วยลกมันคนมัน

mày đi khám mời tao mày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  không tao ทางนี่ก็ยากเนาะบัดกลับนี่ลงคอยตลอดบัดมานี่ขึ้นคอยตลอดอีกสำหรับต้นมันที่เขาแบกมือนี่นี่เขาจะไหวอยู่นี่แหละโตเมื่อวานนี่แมนเขาไหวอยู่เทิ่งไก่ส่วนที่เขาจะปลูก เอาแบงมือนีนี่ไว้อยู่นี่เพราะว่าช่วงนี้นี่เฮายัางไม่ทันปลูกเฮาต้องได้ทางปลาเหิตไฮก่อนเมื่อเฮาทางไปให้หสมเด็จจึงคอยปลูกมั่นเดือนต่อไปนี่เฮาจะขึ้นโดส่วนพักเลยเพราะว่าส่วนพักแต่เฮายัางไม่ทันโดตอนนี้กับเวลาสี่โมงแล้วต้องได้โดส่วนโดมอน ตอนนี้นานพักของเขากะพักเหน่งงามทุกนานเลยมันกำลังขึ้นใหม่แล้วก็บ,บางต้นที่มันค่อนข้างแก่ก็เก็บเอาไปกิน บวัวในโคตรงามเลยเพราะว่าเฮาได้ใส่ขี้ไก่เขาโดส่วนกบสำเร็จเรียบร้อยแต่พักี่เขาจะโบกเก็บเพราะว่าแม่เก็บไปแล้วแม่กะกลับไปแต่งกินอยู่เฮือน,นแต่เขากลับแต่นี้ก็อาบนา้ำอาบทาล้วก็ก,กินข้าวแรงเลยตอนนี้แม่กะได้แต่งพาเขาเรียบร้อยเนาะ ดี้เฮามาแต่เฮดเบียร์ของกันมานั่งกินเขาเลยนะต้มพักใส่ซีนจีนไก่เอามามามาทุกคนมากินเขาแรงน้ำกันเอาถงมือ ไปลกมันสวยเปลือกกดวมรู้สึกว่าค่อนข้าง,งเหนื่อยทั้งหอมแบกอันลำของมันนี้จนฮอดส่วนเฮาตอนนี้เพิ่เขากินข้าวกับซ้ำเร็จเรียบร้อยคือว่าเขาเห็ดเวียกเหนื่อยมากินเป็นข้าวอิ่มคือว่าโอเค สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงยินดีเลยต้องขอบคกขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิงมาชมแต่ต้ตนจนจบถ้ายวิทยากาลาด์ผลงานการเคลื่อนไหวของครอบคัวเฮากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งเพื่อมีคลิปให,หม่ๆจะจะได้ชมอีกครั้งต้องขอขอบใจบ๊ายบายสี่กันดูคลิปต่อไป